เห็นบ่เอาที่แม่ใหญ่พัด เพิ่นกำลังกำลังโชว์ ไผ่กิมซุงของเพิ่นนะครับเพิ่นนี่ล่ะ ก็นอซ้ำนี่ล่ะ ไอ้ ตัดเทื่อนึงได้จักหนอแม่
หือ
ตัดเทื่อนึงได้จักหนอ
โอ้ยลำเธอก็สี่นอหานอ
สี่หนอห้าหนอ
อืมสามนอ
เออ สามหนอ แต่ว่าไอ้ซุ่มแหนงล่ะหลายบ่แหนง
แหนงหลายอยู่
แหนงหลายอยู่ติ
อืม
แนมกล่องติ เนี่ยยิ้มยิ้มยิ้ม
ไม่ยิ่งเดี๋ยวไว้อะ
อายอยู่ติอุปาตัวผู้เฒ่าอายกล่องก็ดีเอานี่ถ้าผู้ใดสนใจอยากปลูกก็หามาปลูกได้ครับเด้อนี่ ครับ มีขนาดมีสองกอเนี่ยเพิ่นเพิ่นเพิ่นก็ตัดประจำตัดทุกปี ตัดทั้งปีนะครับบ่บ่บ่ตัดทุกปีตัด บ่เคยขาดเลยครับนี่ไผ่นี่ เพราะว่าปลูกไว้ไกลบ้านได้น้ำได้หยังดูแลดีๆมันก็ออกออกตลอด ไผ่กิมซุง หลังจากที่ตัดตัดหนอเพิ่นออก ทั้งโคนมันเหลือเนี่ยมันก็สิเป็นไอ้ สิเป็นหนอนิดหน่อยออก ออกออกมาครับนี่นี่อันนี้คือไผ่กิมซุง ปลูกไว้อยู่หลังบ้านแค่กินน้ำบ่ทัน นี่ครับ อันนี้ครับ ผู้เฒ่าเพิ่นกำลัง เสียนเอาเฮ็ดเอาไว้เฮ็ดหยังกินแม่นี่
หมกก็ได้แกงก็ได้
เอาไว้หมกเด้ เอาไว้หมกเอาไว้แกง กินน้ำบ่ทันก็เลยต้องมาเสียนไว้สิล่ะสองกอ อันนี้ก็คือไผ่กิมซุงผู้ใดมีที่พอเหมาะหลังบ้าน ปลูกไว้สักจักสองกอนี่ครับ เฮ็ดกินเฮ็ดกินก็บ่ยากนะครับเฮ็ดหยังกินก็ได้แกงก็ได้ ไอ้ซุปก็ได้ครับ
หมกก็ได้
หมกก็ได้เฮ็ดเฮ็ดกินได้สารพัด ไอ้ไอ้นอนน้อยๆอย่างพวกนี้เนี่ย เอาไปตากแดด ให้แห้งก็ได้เนี่ยตากแดด คันคันมีแดด คันบ่ไอ้ คันมันหลายนะครับ หรือเข้าไปใส่กับขายกันยังไงแต่ว่าสอง สองกอเดียวก็เหลือกินเลยสองกอเดียวเนี่ย ถ่ายถ่ายเอามาให้เบิ่ง คันผู้ใดมีไผ่ มีพื้นที่ปลูกไผ่กิมซุงก็ ก็บ่บ่ได้ใส่พื้นที่หลายครับ ใส่พื้นที่บริเวณพื้นที่น้อยเดียว เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งต้นมัน อันนี้คือ หนอเพิ่นนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับกับนิ้วมือใกล้เคียงกันเลยครับนี่กับกับนิ้วมือผม
แหนง
แหนงมันแหนงเขาเอิ้นแหนงเนาะเออผู้เฒ่าเพิ่นเอิ้นแหนงผมเองเอิ้นที่น้อย
อืม
<laughs> โอ้โหเพื่อน ครับ ติกี้กันน้อน้อไม้นี่ บ่มีกินก็ได้ซื้อกินนะครับ ตามจริงอยู่ที่บ้านนี่มันก็มีไผ่หลายอยู่ดอกแต่ว่าเขาเขาจะมีเป็นช่วงช่วงเขาแต่ว่าไผ่กิมซุงนี่ เขาสิออก ทั้งปี แม่น แม่นบ่แม่
อืม
เออดิอันนี้แม่ เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ได้ซื้อกินแล้ว กินนำบ่ทันเราสองท่าน คันคันไผมีพื้นที่ว่างๆอยู่หลังบ้านเนี่ย หาหามาปลูกเด้อไผ่กิมซุง หรือว่าบางคนเกิดว่าไผ่ลืมแล้งได้ ก็แล้วแต่ ปลูกไว้กับ เป็นการลดต้นทุนไปได้ตัว อืม โอ้เดือสวยดีครับดิโอ้สวยงาม
เรื่องหอน เรื่องหอนแบบวัน
ถ้าเลี้ยงหลานให้สิฟ้าไปใส่ อันนี้นอนใหญ่ๆใหญ่เติบอยู่อันนี้ นอนกำลัง
เงาไงนี่นี่นี่เงาไงนี่เงาไง
อันนั้นโคตรมัน <laughs> ยังเสียดายอยู่ อันนี้โคตรมัน นอกับนอกับถือว่าน้อยเกินไปเลยครับนอกับ พอจับง่ายๆบ่ได้น้อย บ่ได้น้อยซ้ำนอโจทย์ครับ แต่ว่าตอนนอโจทย์เขาสิน้อยกว่านี้แต่ว่ารสชาติเขาก็ แซ่บนะครับบ่ได้ด้อยไปกว่าหน่อโจทย์ เขาบ่คืนบ่ฝาดบ่หยังนะครับเขาบ่คืนครับกินง่าย กินง่ายกว่าไผ่ตรงอีก โอ้เสียงไกลคัน โอ้อยู่หลังบ้านอย่างนี้ อุ้ย นี่ครับ อันนี้ผู้เฒ่าเพิ่นเพิ่นตัดไปแล้ว เพิ่นตัดไปแล้วครับ อันนี้คือ กอไผ่ กอไผ่กิมซุงนะครับนี่ อันนี้ ผมจะจองไว้แค่สามกอ นี่ ขนาดผู้เฒ่าเพิ่นตัดแล้วตัดอีกเลยครับนี่ ตัดแล้วตัดอีกตัดแล้วตัดอีกมันมันก็สิมีแหนงขึ้นจังซี่ครับ ซึ่ง ไอ แต่ว่าไผ่อย่างอื่นเนี่ยผมไม่เห็นมันขึ้นนะครับ แต่ว่าไผ่ไผ่กิมซุงเนี่ยมันสิมีแหนงขึ้น กินน้ำบ่ทันครับนี่อันนี้อันนี้คืออันนี้คือ กอใหญ่เขาก็แตกออกเรื่อยๆนี่นะครับ ผมเสียเบิ่งกอเขา อันนี้ก็คือ นอเขาเท่านั้นเอง เขาสิมีนอพอตัดนอออกเขาก็สิมีแหนง อืม สิมีแหนงสิครับ อืม อืม นี่ครับ เอามาให้เบิ่ง ผู้เฒ่าเพิ่นก็เพิ่งตัดไปแล้วนะครับ ตัดแล้วเพิ่นก็แตกออกเรื่อยๆดิแตกออกเรื่อย แต่ว่ามันก็มีเคล็ดลับในการดูแลไอ้ นะครับเพราะว่าเคล็ดลับดีเมื่อเราปลูกปลูกแล้วทิ้งนะครับ ปลูกก็ต้องดูแลเขานะครับ แต่วิธีปลูกยังไงคือเอามาปลูกแล้วก็ จงต้น ไว้แค่ สามต้นนะครับ ต้นประธานหรือต้นแรกเนี่ยอัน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 นี้คือต้นต้นแรกเลยผมก็ตัดออกผมก็จง จงนออ้วนที่สุดไว้ บ่เกินสามต้นอันนี้คือต้นที่สองคือต้นน้อยๆนะ ส่วนต้นที่สามต้นที่สี่ผมก็จงไว้ครับ แล้วก็พอหลังจากนั้นผมก็ตัดต้นประธานออกคือต้นแรกออกตัดต้นนั่นแหละต้นทางซ้ายมือ กินสั้นๆนะ ตัดออกก็จงไว้แค่สามต้นเนี่ย ส่วนที่เหลือหลังจากนั้นครับมันออกมันก็สิออกเรื่อยๆครับ พอออกเรื่อยๆก็ ตัดออกกินเรื่อยๆครับมันก็แพร่ออกข้างๆแพร่แพร่ออกข้างๆนี่ครับ มันก็แพร่ออกแพร่ออกแพร่ออก แพร่ออกข้างๆสิครับ มันก็แพร่ออกข้างๆที่นี่คันเขาตัดนอไปแล้ว เขาก็สิเป็นแหนง ก็ก็จามรูปไอ้ตามรูปที่เห็นครับนี่อันนี้เขาก็เป็นแหนง เป็นแหนงขึ้นมาเนี่ยแหนงก็ซ้ำนี่ก้อยมือเลยครับ ก็ไอ้ ในการดูแลเด็กก็ ก็บ่ยากนะครับ คือว่าหนึ่งในการปลูกคันถ้ามีพื้นที่อยู่หลังบ้านนะครับ นะครับ ปลูกปลูกไว้หลังบ้าน ก็เป็นอย่างจังว่าสิปลูกไว้หลังบ้าน คือมันบ่ไกลเกินไป ในการดูแลครับเขาก็เบิ่งเขาจักหน่อยนึง คืออย่าให้เขาขาดน้ำนะครับเขาสอบความชุ่มชื้นนะครับ คันเขาขาดน้ำนี่เขาก็บ่ค่อยแตกหน่อปานใดให้คือให้เขาได้น้ำเรื่อยๆเห็น น้ำจากล่างถ้วยล่างซาบมาเท่านี้แหละครับเขาก็สาดปล่อยให้มันไหลปล่อยปล่อยให้ไหลลงหาก่อ แต่อีกอย่างหนึ่งคือผมแนะนำว่าการใส่ปุ๋ย ก็ ผมนี่ก็ ใส่ที่ที่แรกผมก็ปลูกใหม่ๆผมก็ใส่ปุ๋ยเคมีครับ หลังจากนั้นผมก็ให้ปุ๋ยหมักครับ ผมเอาปุ๋ยหมักปั๊บ ผมก็ตักปุ๋ยหมักมาประมาณ ไอ เอ่อสำคัญหนึ่งเนี่ยคันหนึ่งเรามาผสมน้ำจังหน่อยหนึ่งเราก็เทราดครับเทเทราด ก็บ่ได้ใส่ดูครับน้ำหมักนี่เทราด ปีละเทื่อสองเทื่อก็ได้แล้วแต่สินึกได้ครับ แล้วเขาก็ออกหน่อสิครับ ออกหน่อ นี่สังเกตเบิ่ง อันนั้นเขาจะเป็นหน่อใหญ่นะ อันนี้ เพราะว่า ก็เป็นหน่อใหญ่ผู้เฒ่าเพิ่นก็ตัดไปเคี่ยนไปไปเฮ็ดหน่อไม้ ไปกินไปหยังแบ่งให้ลูกให้หลานเราเลยครับสองกอนะครับได้กินได้หมดปีเลยนี่ กอนี่ผมปลูกมาได้ รู้สึกว่า สองปีหรือสามปีเนี่ยประมาณนี้ครับนี่ แหละ อันนี้ก็ ท่านพ่อแม่พี่น้องมีที่ ว่างๆนะครับท่านนึก บอกว่าสิปลูกหยัง แนะนำให้ปลูกไอ้ ไผ่กิมซุงนะครับ ปลูกไว้หลังบ้านนะครับบ่ต้องซื้อเลยครับ บ่ต้องเสียตังค์ ขั้นครอบครัวหนึ่งมีคนสี่หาคนในครอบครัวนี่ก็ได้ได้กินสบายครับ หน้าตาเขาก็สีคล้ายๆนอโจดแหละครับ ซึ่งแต่ว่านอโจดเพิ่นสีน้อยกว่านี้จักหน่อย แต่อันนี้เพิ่นสีใหญ่กว่านอโจดนะครับ เอ่อบ่ฮู้ว่าผู้ใด รู้จักนอโจดก็คอมเมนต์มาในนะครับมาในเด้อครับเด้อบ่ว่า แถวบ้านมีบ่ ผมบ่ฮู้ว่าแถวนี้ทุกมื้อนี้นอโจด ยังมีอยู่บ่ตะกี้ผมก็เห็นอยู่ทั้งทั้งทั้งโคราชนะครับทั้งอีสาน ตอนนี้ผมมาอยู่ภาคใต้ผมผมบ่เคยเห็นจากเทื่อครับ แต่คิดว่าโจทย์ก็คงสิมีอยู่อยู่นั่นแหละครับ อันนี้ขั้นพ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยากทำเป็นธุรกิจ ผมว่า ก็น่าสิดีนะครับ ปลูกข้างๆแล้วก็ปล่อยให้ เอาเอาหน่อใหญ่เขาไปขายเสร็จแล้ว ต่อมันมันก็สิเกิด ต่อมันก็มันต่อมันก็สิเกิดหนอออกไปเรื่อยๆครับ นี่ เดี๋ยวผมจะเอาให้เบิ่ง ที่เกิด เขาสิแพร่เขาสิแพร่กอเรื่อยๆออกข้างๆนะครับ เขาสิแพร่กอออกข้างๆนะครับ ส่วน กับส่วนที่เป็นตอ มันก็สิมีแหนงสิมีแหนงออก ออกออกบ่ ออกแบบบ่สิ้นสุดนะครับ ออกเรื่อยๆนะครับออกมีแหนงออกเรื่อยๆครับ คันว่าเอาแหนงคันมันใหญ่แล้วคันบ่ตัดออกเขาก็สิเป็นแหนงน้อยๆเป็นฝอยๆครับเป็นแหนงหน่อยดังนั้นการตัดออกเรื่อยๆมันก็สิได้เป็นแหนงใหญ่นะครับ ผมว่าคันปลูกไว้จัก ยี่สิบกอสามสิบกอผมว่าได้ พ่อก็พ่อได้ขายอยู่ด้วยครับเดี๋ยวเฮ็ดเป็นกำเฮ็ดเป็นกำขายกำละห้าบาทสิบบาทก็ว่าไป อันนี้ขั้นขั้นผู้ใด คิดบอกว่าสิปลูกหยังนะครับขั้นมีพื้นที่ นะครับ ปลูกแบบพืชแบบผสมผสานกับปลูก <coughs> ปลูกไผ่นี่ไฟน้ำก็ได้นะครับ เพราะว่า ท่านจงไว้แค่สามต้นเขาก็บอกเกะกะพืช อย่างอื่นน้ำครับ ปลูกไว้เนี่ย เก็บเอาเฉพาะแหนงเขาเนี่ยก็ หัก เฉพาะแหนงนี่ก็ได้ ได้บ่แม่นน้อยครับขั้นดูแลดีๆนะครับ ดูแลก็คือเขาปลูกไผ่พันธุ์อื่นๆไปนี่ครับ นี่ครับ ผมว่าได้สามารถทำเป็นอาชีพได้นะครับ แต่ที่ผมปลูกแค่นี้ยังหรอกผมมีพื้นที่ว่างอยู่แค่นี้นะครับ เพราะว่าสวนผมเนี่ยมันเป็นภูเขา เป็นเป็นเขามันก็ไปยากมายากแต่สวนผมก็ปลูกยางครับ ไปปลูกไผ่ไซมันก็ บ่เข้ากันครับ แล้วก็มันอยู่ไกลนำ คันปลูกไว้มันก็ บ่ว่าเจ้าของสิได้กินหรือบ่นะครับ อันนี้ก็ ท่านผู้ใดสนใจอยากทำเป็นธุรกิจ แนะนำให้ปลูก ไผ่กิมซุงลองๆเบิ่งนะครับ แต่ว่าไผ่อื่นนี่ผมบ่กล้าแนะนำบ่ว่าไอ้เวลาเขาตัด หน่อใหญ่ออกแล้วเขาสิแตก แตกแหนงบ่อันนี้อันนี้ผมบ่รู้นะครับ แต่ว่าขั้นท่านใดรู้ก็คอมเมนต์มานะครับหรือว่าท่านใดคิดว่ามัน พันธุ์อื่นใดก็ ก็เอาพันธุ์อื่นก็ได้ครับ นะครับ เพราะว่าแหนงแต่ละแหนงนี่ ขั้นมีสักยี่สิบสามสิบกอนี่ก็เพราะว่าขายบ่หวาดบ่อยเฮือได้ครับนี่ อันนี้ก็ ฝากพ่อแม่พี่น้อง พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อขั้นผู้ใดสิทำเป็นอาชีพเป็นหยังก็ ก็ลองเบิ่ง หรือว่าสิลองไว้จักกอสองกอเอาไว้กินก็ได้การดูแลมันก็บ่ยากนะครับก็ใส่ปุ๋ยธรรมดาเด้ปุ๋ยหมักก็ได้ปุ๋ยน้ำหมักก็ได้ปุ๋ยขี้งัวขี้ควายก็ได้ ปุ๋ยเคมีก็ได้ครับแต่สิ่งสำคัญคือให้เขาได้น้ำให้เขาได้ความชื้นกันนั่นเองเพราะว่าไอ้ ขั้นได้ความชื้นเขาก็ ออกหน่อดีนะครับแต่ขั้นเขาบ่ได้ความชื้นเขาก็ หน่อเขาก็บ่ค่อยอยากออกจังซั่น นั่นแหละครับ ก็อันนี้ อันนี้ อืม เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง ไปเบิ่งไอ้ถังปุ๋ยหมักผมก็เฮ็ดถังปุ๋ยหมักไว้ครับ อันนี้คือน้ำปุ๋ยหมัก เอาไว้หด หดพืช อันนี้ อันนี้ อันนี้ปุ๋ยหมักมีอย่างพวกกระถิงพวกนี้นะครับพวกเศษ เศษพืชเศษผักเศษอย่าง อันนี้ครับปุ๋ยหมัก อันนี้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 คือน้ำปุ๋ยหมักครับผมก็เอาบ่หลายครับ อันนี้ก็ ตักไปจักก้อน ก้อนขันหนึ่ง หาไอ้หาไอ้ไอ้ไอ้กิโลก็ได้ซ้ำกระซับขันนี่ก็ได้ครับเพราะว่านี่แหละ ตักมาแล้วเอามาผสมในบัว บัว ตักน้ำมาในบัวเดินใส่แล้วก็ไปไปหดเทราดเลยครับ หรือว่าเทสดๆแต่ผมแต่แต่ผมก็เทสดๆเลยก็ได้เทราดสดๆแล้วผมก็ตักเอาน้ำหด เอาน้ำจากสายหดอีกทีหนึ่ง อันนี้อีกก้อนหนึ่งครับอันนี้ปลูกพร้อมกัน อันนี้ปลูกพร้อมกันนี่อันนี้ อันนี้ก็ดีผู้เฒ่าเราเอาแหนงเอาแหนงไป เอาแหนงเอาแหนงมันมันไปหมดเลยแหละครับแต่ว่ามันกำลังเกิดนี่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 เห็นไหม มีแต่แหนงเท่านั้นเลยครับเป็นตาหนากินครับเนี่ย แซ่บนะครับเพิ่ไอ้ไผ่นี่เพิ่นบ่คืน นะครับ เพิ่นบ่มีรสคืนรสหยัง ผมผมจิ้มน้ำพริกกินประจำเลยครับ ผมจิ้มน้ำพริกกินกินง่ายครับผมเนี่ย อันนี้ก็จงไว้ จงไว้สามกอ ฝากอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดถูกใจกด กดถูกใจกดติดตาม ให้ผมเนี่ยด้วยครับเด้อผมจะได้เอาคลิปดีๆมีสาระมีประโยชน์ มาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ซึ่งบางครั้งบางคลิปก็ บ่มีสาระ ปานใดก็บ่อยากบ่อยากให้เครียดนะครับมีตึงคลิป มีประโยชน์ตึงคลิป เบิ่งเบิ่งเพื่อความเพลิดเพลินบันเทิง ไปซะแหละครับ ก็เออ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ ได้ติดตามที่กด ถูกใจกดติดตามนะครับ ก็ขอ ขอจบคลิปนี้แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ